สิ่งหนึ่งที่ต้องนึกถึงในการลงทุนบ้านพักพูลวิลล่านอกจากรายรับแล้ว เราต้องศึกษาและเข้าใจในส่วนของรายจ่ายด้วยค่ะ ในคลิปนี้ตุ๊กตาจะมาเล่าให้ฟังถึงรายจ่ายที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจบ้านพูลวิลล่าค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนั้นหลักๆ เลยก็คือค่างวดธนาคาร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนของรายจ่ายต้องวางแผนให้ดีนะคะ เพราะสำคัญสุดแล้ว ส่วนนอกจากนี้มีอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะ ค่าบริการจัดการแม่บ้าน ในส่วนนี้ก็จะมีค่าทำความสะอาด ก็จะทำทุกครั้งที่มีการเช็คเอาท์หรือ recheck ก่อนการเช็คอินของลูกค้า ตรวจสอบบ้านก่อนคืนเงินประกันลูกค้า รวมไปถึงการสอนใช้อุปกรณ์ภายในบ้าน ส่วนของการทำความสะอาดก็จะแบ่งเป็นค่าแรงของแม่บ้าน ค่าน้ำยา อุปกรณ์ทำความสะอาด และอีกส่วนสำคัญ นั่นก็คือค่าซักทำความสะอาด ผ้าเช็ดตัว ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆ 1,600 บาทต่อครั้งค่ะ ถ้าเดือนหนึ่งลูกค้าเข้าใช้บริการแค่ศุกร์เสาร์ก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งใช้บริการทำความสะอาดแค่ 4 ครั้ง หรือตก 6,400 บาทต่อเดือนค่ะ 2. ค่าบริหารจัดการในตัวบ้านก็จะมีค่าทำความสะอาดสระว่ายน้ำตกเดือนละ 2,000 บาท ค่าตัดหญ้า อันนี้ก็ตามความเหมาะสม จะเป็นรายเดือนหรือเรียกเป็นครั้งๆก็ได้ ครั้งละ 300-500 บาท ซึ่งในส่วนนี้อาจจะรวมค่าดูแลตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่ให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟเนี่ยค่ะ หลายคนคงกลัวและกังวล เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยว เราก็คงเปิดแอร์ทิ้งไว้ทั้งวัน แม้เวลาที่เราไม่อยู่ ทุกคนเลยคิดว่าค่าไฟนี้จะแพง แต่จริงๆ อย่างแอร์ขนาด 12,000 BTU เปิด 24 ชั่วโมง ค่าไฟก็จะอยู่ที่ราวๆ 90-100 บาทต่อวัน เรามีสัก 3 เครื่องก็ตก 300 บาทต่อวัน รวมนั่นนู่นนี่ ตุ๊กตาให้เผื่อไปเลยวันละ 1,000 บาทสำหรับค่าไฟ เดือน 1 คนเข้าพัก 8 วันก็ 8,000 บาทต่อเดือน ส่วนค่าน้ำก็ไม่แพงนะคะ เพราะสระว่ายน้ำมีระบบบำบัดในตัวเองทำให้เราประหยัดได้เยอะ หมดไปกับการอุปโภคซะมากกว่า อย่างอาบน้ำล้างอาหารต่างๆ เดือนหนึ่งก็ราวๆ 1,500 บาท และค่าอินเทอร์เน็ตประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ 3. ค่าซ่อมบำรุงบ้าน อันนี้เป็นไปตามสถานการณ์ค่ะ โดยทั่วไป 5 ปีแรกของบ้าน เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อาจจะมีบ้างนิดหน่อย เผื่อไว้สักเดือนละ 3,000 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีค่าแม่บ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าตัดหญ้าดูแลสวน ค่าซ่อมบำรุงบ้าน ตัวเลขอาจจะดูเยอะ แต่อย่าลืมนะคะ นี่คือตุ๊กตาบวกเผื่อๆไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งจริงๆ อาจจะถูกกว่านี้พอสมควรเลยค่ะ และอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อย หากเราใช้บริการเอเจนซี่หรือจ้างทีมบริหารจัดการโครงการให้เรา อันนี้ก็จะดีที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ รอรับเงินอย่างเดียว แต่ทั้งหมดนี้เราก็ต้องวางแผนให้รอบคอบค่ะส่วนที่เหลือก็จะมีอีกเล็กน้อยค่ะ นั่นคือค่าจดทะเบียนโฮมสเตย์ อันนี้จ่ายทีเดียว แล้วก็จะมีค่าภาษีป้ายขั้นต่ำที่ 200 บาทต่อปีค่ะ คลิปนี้จริงๆ ตุ๊กตาอยากจะแบ่งปัน เพื่อให้ทุกคนวางแผนการลงทุนให้ดี มองทั้งรายรับรายจ่ายให้ครบถ้วน เพื่อวางแผนการลงทุน ฉะนั้นหากอยากลงทุนบ้านพูลวิลล่า ก็ให้เลือกโครงการที่ช่วยวางแผน ช่วยดูแล และมีแนวโน้มที่จะมีศักยภาพที่จะสร้างรายได้ให้คุณนะคะ หากสนใจลงทุนในพูลวิลล่าทักหาเราได้นะคะ